โอ้โหพี่น้องครับ อยากให้ทราบกันครับ นี่คือปลาขาวครับ ติดตะข่ายน้องผมเอง โอ้โหดูครับพอมันติดตะข่ายแล้วปลาชะโดกัดครับ ดูสภาพครับ น้องก็เลยเก็บมาครึ่งตัวครับ มาเพื่อที่จะว่าเหลือจากปลาชะโดแล้วเอามาต้มยำ โอ้โหเหตุการณ์มัน
บ้าหรือเปล่าวะ
โอ้โห เพิ่งจะเจอเหมือนกันครับ ปีหนึ่งเราไม่ค่อยเจอบ่อยครั้งที่ปลาขาวมันจะโดนปลาชะโดกัด สาเหตุมาจาก มันติดตะข่ายอยู่ น้องก็เลยไปดูที่ไหนได้ครับ เหลืออยู่ครึ่งตัวครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆสัก กิโลกว่าๆปลาขาวตัวนี้น่าจะน้ำหนักที่2.5 โล แต่เหลือแค่นี้ดูสภาพครับ ความโหดของมัน มันไม่มีอะไรจะกินแล้วเหรอโอ้โห มันน่าเนาะน่าจะให้ผมกินเต็มตัวก็ได้ โอ้ยทำไปได้กับแก้มผมหมดกันพอดี โอ้โหไอโดตัวนี้โหดจัง